อันบ่มีก็จะไปเฝ้าไปเอามัน
พี่น้องลองดูดูดู
อันมันได้หั่งละกิโลพุ่น
สะออนหลายสะออนหลาย เขียวเสวยนะคะแม่นเขียวเสวยโมเขาขายตลาดบ่อันอันเดียวกันบ่นี่
แม่น
อืมมันคือสิมาขึ้นง่ายบ่อึดบ่อยากปานนั้นบัดเฮาซื้อคือแพงแท้
มันบ่อยากมันบ่อึดมันบ่อยากถึงว่าเนาะ
อืม
เบื่อบ่อยากคันอื่นมันยังอยาก
อืมอืม นี่นี่
มันไม่อยาก
นี่นี่คุณผัวเดี๋ยวสิถ่ายรูปแบบนี้สิไปเบิ่งเด้อให้ถ้าสร้างเขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดให้ได้อยู่
ได้ทำได้
หยัง
แล้วว่าเลยอยากถ่ายรูปไว้อยากให้ไปสร้าง
โอ้มันเฮ็ดบ่ยากหรอกคันมีไม้ไผ่
เอาจ้างเขาไหม
ยังว่านั่นนะ
ที่เขาทำไม้ไผ่ขายทำอะไรไม้ไผ่เนี่ยนะ
อันนี้มักไปผูกไว้ต้นไม้ต้นไหลไปทั่วมันบ่งาม
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่มาไม้ไผ่โกนไม้ไผ่ตันน่ะดีที่สุด มีโกนน้อยที่สุดน่ะดี
อันอันอันมันอยู่มันราคาถูกกว่านี่ร้อยห้าสิบ
ไม่รู้คงไม่ไม่ถูกกว่านั้นหรอกมั้งสักสองร้อยสามร้อยนู่นแหละ
อยู่วันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ย่างไปใช้ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นปุ้น เบิ่งอันกินข้าวปุ้นกันแล้วดู
เฮ้ยอิ่มน้ำป่ะ
นี่ นี่หมังนัดเดี๋ยวเดี๋ยวกินกลับไปปอก
กินน้ำเบิดมือรอด
นี่เจ้ามักหมังนัดเจ้าไปปอก ไปกินหมังนั่น หมังนัดไปนะบ่ได้ปอกอยู่
อืม
เอาบักนัดป้าแกตัว
มันแม่นอยู่
น้อยกัน
พาขอว่าบ่ต้องมีไผพาจักเสียซื้อมา อยู่อยู่โคราช
มันบ่มีคนพาเป็นล่ะ
มันพาเป็นอยู่แต่มันมีดบ่คมมันก็พายาก
งาน
อยู่อยู่โคราชซื้อไปแล้วบ่คงบักไงนึงก็เฮ็ดกินบ่เป็น
มีคนเฮ็ดกิน
เออข่อยเลยว่าเออข่อยเมียบ้านข่อยจะพาให้ มื้ออื่น
กลับยามไหนนี่คิดว่า
ก็กลับมื้ออื่นนี่แหละมาหับเทียมไปเลย มื้อนี้โชเฟอร์เมื่อยอยู่
ก็สิเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ
มันขับมาแต่ชลบุรีพุ่นไหม
เออ ไกล
เมือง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 อ่อน
ผู้ขับจากว่าธิดาก็เหนื่อยล่ะ
ตรงนี้นะคะ
กล้วยแรงกล้วยแรงบ่สมบูรณ์
ยังว่า กินกันหมดกับยากินได้บ่นี่
ได้ สิหวานบ่หวานก็บ่รู้
มันมันไปเครื่องสิมันแซ่บอยู่ล่ะ
สาวเหลี่ยมมันพร้อมไปละที่สิไป จังหวะมันยำอยู่เด้ล่ะ
อืม
มันก็สิพร้อมตัวอยากไปไหม
มันอยากไปมาหลายบักนิกี้ก็ยังมันอยู่
ที่
นิกี้ก็มันว่าแต่ว่านั่นบ่อยากมา
เขาว่าอยากมาเล่นดีที่
มันเมื่อยอยู่มันมันมันเมื่อคืนเป็นงานบ้านเพิ่นเลยไปฟ้อนหมอลำย้อนยุค
เขาเพิ่งมาจากโคราชเพิ่งมาเที่ยวโคราช
ลำวงอ่ะ
มันเลยเมื่อยมันเลยตื่นตีนอนตีสามตีสี่
เหนื่อยอยู่นี่
มันลุกบ่ขึ้น มีแต่แนวกินในบ้านเต็มอยู่เอาหมากชมพู่หมากชมพู่เท่านี้ มันบ่ทันเป็นหน่วย ดอกเต็มอยู่
โอ้มันบ่มีหน่วยมันเบิดผลมันแล้ว
เออ
เต็มอยู่เรื่อยดอกเต็มอยู่บ่เท่า มันเป็นยามบักเมาเก็บไทยเนาะ
อืม
มันบ่เป็นยามมัน